ครับสวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับทางช่องอีสานบ้านสวนป่าครับเป็นรถดำพี่น้องมื้อนี้เป็นรถดำ มื้อนี้ก็สิมาลงคลิปถ่ายคลิปวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งครับปัญหามันก็คือเกี่ยวกับคลัตช์เนาะครับเนาะคลัตช์ อันนี้คือประสบการณ์โดยตรงครับโดยรถคันนี้ละ ที่ผมใส่อยู่เป็นประจำนี่แหละครับ แต่ว่าผมก็เข้าใจว่ามันรถสี่ล้อรถหกล้อทุกรุ่นทุกยี่ห้อที่ใส่คลัตช์นี่ อาจจะเกิดปัญหา แบบเดียวกันเนาะ วันนี้ก็ผมก็เลยสิมาแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องป้องปาย สุผู้สุคนฟังเนาะครับเนาะเกี่ยวกับรถนี่ อันนี้คือประสบการณ์โดยตรงที่ซึ่งผมก็ แก้ไขเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวมาเบิ่งปัญหามันน่ะปัญหามันคือเอาเป็นอาการก่อนครับอาการมันนี่คือคลัตช์วูบ คลัตช์วูบนี่ลักษณะคลัตช์วูบนี่คือเหยียบลงไปนี่บ่มีแรงต้านครับเหยียบลงไปนี่แหลวเละลงไปเลยครับ เฮ็ดให้เข้าเกียร์บ่ได้ครับเข้าเกียร์ยากกับเข้าเกียร์บ่ได้เลยครับ บัดนี้ปัญหามัน ปัญหามันสาเหตุมันครับเดี๋ยวสิ สิเปิดฝากระโปรงให้พี่น้องเบิ่งก่อนครับด้านหน้าครับ อันนี้ครับเปิดฝากระโปรงเรียบร้อยแล้วครับเปิดฝาหน้าเรียบร้อยแล้ว ไอ้ตรงนี้ก็คือเป็นแผ่นกระดาษที่ผมเอามากันไว้ครับบ่ให้ฝุ่นมันเข้าไปข้างในครับ ปกติแล้วมันเป็นอ่าตะแกรงดักดักฝุ่นนะครับเนาะอยู่ว่านี่ ตะแกรงดักฝุ่นเวลาฝุ่นมันเข้านี่ฝุ่นมันเต็มเลยครับผมก็เลยบ่ใส่เลยผมก็เลยตัดกระดาษมามาปิดไว้เลยครับ คือบ่ให้ฝุ่นมันเข้าไปในห้องเครื่องได้ บ่ให้มันเข้าไปในอันข้างในได้ครับ บัดนี้มาเว้าเรื่องคลัตช์ครับบัดนี้เรื่องคลัตช์ นี่ครับอันนี้คือน้ำมันคลัตช์ครับนี่ น้ำมันคลัตช์เวลาไอ้นั่นไปปั๊บนี่เวลาเราเหยียบนี่มันวูบครับ มันวูบนี่ต้นตอสาเหตุมันนี่คือตัวนี่ครับตัวปั๊มปั๊มบนนี่ครับนี่ ปั๊มบนคล้ายๆกับว่ามันสิมีลูกสูบอยู่ข้างในอยู่เนาะพี่น้อง นี่ครับมันสิมีอยู่ลูกสูบอยู่ข้างใน เวลาเราถอดออกนี่ครับ เราเราถอดตัวเราถอดตัวนี้ออกก่อนครับนี่ถอดออกไอ้น้ำมันเครื่องนี่ก็ก็สิแม่นได้เสียครับไอ้น้ำมันเครื่องนี่ก็สิได้เอาทิ่ม เราถอดออกถอดออกนี่มันสิมีน็อตนี่ครับน็อตตัวนี้เราไปขันอยู่ข้างใน นี่ครับมันสิมีน็อตอยู่อยู่สองตัวตัวหนึ่งอยู่นี่กับตัวหนึ่งอยู่ข้างบนนี่ครับ เราไปถอดอยู่ข้างในเดี๋ยวมามาให้พี่น้องเบิ่งอยู่ข้างในครับ นี่ครับน็อตอยู่ข้างในแบบนี้ครับเนี่ย เราก็ใส่ ใส่ไอ้ กุญแจมาขันออกครับแต่ว่าเบอร์เท่าใดนี่ผมบ่มั่นใจเด้อพี่น้องจำบ่ได้ อันนี้ออกตัวก่อนนะพี่น้องบ่แม่นช่างครับบ่แม่นช่างเฮ็ดเองครับเนี่ย นี่ครับเราถอดอันนี้ออก ถอดออกนี่มันสิมีสปริงอยู่ครับนี่นี่ตัวสปริงตัวนี้ ไอ้ตัวสปริงตัวนี้เราบ่ต้องไปเฮ็ดอีหยังมันครับปล่อยไว้เลยนี่ครับนี่ ปล่อยไว้ในลักษณะจังใดก็อยู่ลักษณะจั่งซั้นเราเราบ่ต้องไปเฮ็ดอีหยังมันครับ บัดนี้มาเบิ่งข้างข้างนอกครับบัดนี้เวลาเราถอดออก เดี๋ยวสิเว้าแล้วอธิบายสู่สู่พี่น้องฟังจักหน่อยหนึ่ง นี่ครับบ่ได้เฮาถอดออกถอดออกปั๊บนี่ไอ้ตัวสปริงนี่มันสิอยู่ข้างในไอ้ตัวที่ผมซี้ไว้เมื่อกี้นี่สปริงที่เฮาเหยียบ เฮาบ่ต้องไปสนใจครับถอดแล้วก็ดึงออกเลยครับ ตัวนี้เฮาก็ถอดออกเด้อพี่น้องตัวนี้ มานี่ข้างในมันนี่ครับ ข้างในมันนี่เราสาเหตุมันนี่ เดี๋ยวผมสิอธิบายสู่ฟังครับเดี๋ยวผมมีภาพให้เบิ่งครับมีภาพให้เบิ่งว่าว่ามันเกิดจากอีหยังเนาะ เอาครับวันนี้มาเบิ่งภาพครับเบิ่งภาพประกอบจักหน่อยหนึงพี่น้อง อันนี้คือข้างในกระบอกสูบครับกระบอกสูบคลัตช์ กระบอกสูบคลัตช์นี่ก็สิประกอบไปด้วยสปริงครับสปริงอีกตัวหนึ่งก็คือ ตัวลูกสูบคลัตช์ครับ ตัวลูกสูบคลัตช์นี่สาเหตุของมันนี่ก็คือลูกยางครับลูกยางหัวส้นนะครับ ลูกยางหัวส้นนี่จังของผมนี่คือมันมันล้าเนาะครับนะเขาเขาเรียกว่ามันล้าคือมันบางครับ มันบางใช้เวลาใช้งาน โดนๆไปจังซี่ครับมันก็มีอาการล้าอาการสึกครับ เวลาเหยียบเข้าไปนี่ มันคล้ายๆกับว่ามีลมอยู่ในระบบคลัตช์นะครับเฮ็ดให้มีอาการวูบเข้าเกียร์ยากครับ ผมก็ได้ถอดหัวหัวส้นครับถอดลูกยางไปซื้อตามร้านอะไหล่ยนต์ครับ บอกรุ่นบอกยี่ห้อเข้าไป เขาเจ้าก็จัดมาให้ครับในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นครับพี่น้อง เอาครับวันนี้หลังจากที่เฮาไอ้ ฮู้จักสาเหตุมาแล้วครับแล้วก็ในราคาเปลี่ยนก็ผมไปซื้อมาอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ไอ้ตรงหัวยางหัวสดมันครับเอาตัวยางไปซื้อตามร้าน ตามร้านขายพวกอะไหล่ยนต์เนาะครับเนาะ ไปหาซื้อเอาตัวยางเขาเจ้าไป ไปไปเบิ่งครับไปซื้อน้ำเพิ่น บัดนี้เฮาประกอบซุปใส่เรียบร้อยแล้วปั๊บ บัดนี้เฮาก็เติมน้ำมันเข้าไปครับ น้ำมันนี่เป็นน้ำมันเบรก เป็นน้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์เฮานี่แหละสำหรับรถบรรทุกรถหกล้อครับเติมเข้าไป เติมเข้าไปแล้วเฮามาไล่ลมไล่อากาศครับ บัดนี้วิธีไล่ลมไล่อากาศ วิธีไล่ลมไล่อากาศพี่น้อง มองนี้ครับนี่ มองนี้เดี๋ยวเสียให้พี่น้องเบิ่ง นี่นี่นี่ครับนี่ นี่ครับตรงนี้ นี่นี่นี่ครับนี่ ถอดจุกออกครับนี่ เดี๋ยวผมถอดจุกก่อนนี่ครับ นี่ถอดจุกออกไอ้ตัวนี้ว่าแม่นนะพี่น้องไอ้ตัวนี้ ถอดจุกออก เขาเอาอันไขควงมาขันออกครับ ไขควงขันออก ขันออกแล้วเราปั๊บนี่ให้คนหนึ่งเหยียบคาดครับ คนหนึ่งเหยียบคาด เหยียบคาดนี่บ่ได้เหยียบปั๊บนี่เฮาเฮาขันออกให้น้ำมันมันพุ่งออก บัดนี้บอกว่าปล่อยเฮากับขันเขาครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆจนว่าไล่ลมไล่ไล่อากาศออกออกเบิดนะครับ แต่ว่าก่อนที่เฮาสิอั่น เอ่อไล่ลมไล่อากาศนี่สตาร์ทเครื่องนะพี่น้อง สตาร์ทเครื่องนำหน้านี้ครับแล้วก็จนกว่าว่า คาดมันสิตึง เวลาเราเหยียบลงไปนี่คลัตช์มันสิตึงครับ จนว่ามันได้ระดับเราครับ ก็สิ ก็สิประมาณนี้พี่น้องก็สิประมาณนี้มันก็สิ บ่ยากครับบ่ยาก อาการของมันบ่ยากแต่ว่าเราก็ ควรที่สิเติมเติมน้ำมันเรื่อยๆครับ เวลาจังหวะเราเหยียบ เหยียบเราก็ค่อยเติมไปนำเติมไปนำครับ อันดับแรกก็ใส่มันเต็มซะก่อน เหยียบไปเราก็มาเบิ่งระดับว่ามันลดลงขนาดใดครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือประสบการณ์โดยตรงเนาะพี่น้องก็มาบอกมาเล่าสู่พี่สู่น้องฟัง ถึงสาเหตุนะครับ แล้วก็วิธีการแก้ไขนำครับ เอาโอเคเนาะครับเนาะเอาส่ำนี้ก่อนสำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ